พลาสติกแบบนุ่มๆแบบนี้ หมอเหงือกไม่แนะนำให้ใช้นะคะ เพราะมันจะเป็นการทำร้ายฟันด้านข้าง ที่เอาตะขอนิ่มๆเนี่ยไปเกาะ มันจะทำให้ฟันเนี่ยโยกหน้าโยกหลัง หมอไม่แนะนำเลย ถ้าเป็นฟันปลอมติดแน่น อาจจะเลือกได้ว่าจะเป็นรากเทียม หรือว่าจะเป็นสะพานฟัน ซึ่งทั้งสองอย่างเนี่ยสามารถที่จะติดในช่องปากโดยที่เราไม่ต้องถอด แน่นอน ราคามันจะสูงกว่าฟันปลอมถอดได้ แต่มันก็มีข้อดีอยู่มาก ถ้าเราไปต่างจังหวัดแล้วเราไปนอนกับคนที่เราไม่รู้จัก เราก็อาจจะไม่สะดวกที่จะถอดฟันปลอมในตอนกลางคืน แต่ถ้ามีเจ้าติดแน่นเนี่ยมันก็จะมีข้อดีมากๆ เวลาเลือกฟันปลอมก็ขึ้นอยู่กับว่าในช่องปากเราเหมาะสมที่จะใช้อะไร แล้วนอกจากที่จะดูตำแหน่งที่หายไปจำเป็นที่จะต้องดูฟันข้างเคียงด้วย ว่าสามารถที่จะใส่ฟันปลอมแบบไหน ปรึกษาคุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญ หรือว่าเฉพาะสาขาใส่ฟันปลอม ควบคู่กับหมอโรคเหงือกได้ด้วยนะคะ คลิปดีๆ